มาเต็น มาเต็น ไปไสมามื้อนี้ลูก
มันจะไป ฟีซครับ
ไปฟีซ่าไปเฮ็ดอิหยัง
อ๋อก็แค่ออกกำลังกายหันแหละครับ
คือไปโดนแท้
อ๋อสนุกเนาะ
แม่หยังน้องเอ
น้องนี่นอนบ่ต้องเว้า
ขึ้นหลับ น้องบอกว่าถามมาติน
แล้วก็ยามเราเสร็จฟีซเขาก็ไปบ้านหมู่มาติน
บ่เห็นปาก
เอา
เออ
เขาก็ไปบ้านหมู่มาตินเขาก็เฮ็ดกับข้าวอยู่หั้น พอเขามาจากชีละ เขาก็เลยเฮ็ด อิหยังก็บ่รู้ fritert potet
พอเขาไปอยู่ประเทศใดก็
ชีละแม่เขาคือกัน
อ๋อ ก็เป็นคนชีล่ะ
ละติน
อ๋อ
เขาก็เลยเฮ็ดอันนั้นแล้วก็เขาก็กินพิซซ่า ใหญ่สองอัน
บ่เห็นปาก เออ แล้วอิหยังอีก
เอาเขาก็เบิ่งหนังครับ
จักโมงแล้ว
บ่รู้
บ่ได้เฮ็ดอิหยังบ่ดีตั่ว
บ่ดอกครับ
แม่นๆนะ
อีหลี
หมดมื้อหมดวัน มื้ออื่น ก็บ่ให้ไปไส
มื้อฮื้อ
วันอาทิตย์ก็บ่ให้ไปไส
มื้อฮื้อก็บ่สองมื้อมาตินสิอยู่บ้าน
ครับ พาน้องย่างเล่นอยู่เทิงภูเขา แม่นหยังคือว่าจั่งซั้นนั่นคือว่ารอมาตินรอมาติน <laughs> มาตินกอดบ่พอ2วินาทีหลับบ่ได้แหม เอาคือว่าจั่งซั้นมาติน
ง่วงนอน
แล้วหิวข้าวบ่ลูก
บ่เพิ่งสิกิน
หือ
เพิ่งสิกิน
แม่มีข้าวเหนียว
เดี๋ยวมาติเพิ่งสิกิน มาติกินพิซซ่าสองเที่ยมื้อนี้
อันอยู่ฟีซ่ามันมีอันยิมอยู่ติ
บ่เขามีหม้องให้กระโดดแล้วก็เฮ็ด parkour แล้วก็อิหยัง training อยู่หั้นล่ะ
แม่เห็นรูปมาตินมาตินขึ้นไปถ่ายรูปอิหยังอยู่เทิงอันสถานีตำรวจลูก หือคือมึนแท้
บ่ได้เมินสนุก
มันสิสนุกจั่งใดคะตำรวจจับเฮ็ดจั่งใดล่ะ
บ่จับดอกครับ
หมู่มาตินเห็นหมดแล้ว อยู่ใน Instagram อะ
เอา บางเที่ยมันก็อยากสนุกมันก็เฮ็ดจั่งซั้น
มันสิสนุกจั่งใดมันคือไปถ่ายรูปอยู่เทิงอันสถานีตำรวจ
มันสนุก
ถ้าอยู่เมืองไทยโดนจับแล้วเดะ
เอาอันนี้ อยู่ไทยแลนด์หั้นบ่ได้จับโดนจับ ครับ
จังได๋คือกล้าเฮ็ดมาร์ตินแม่ถามแหน่มาร์ตินคิดอิหยังฮะ
มันสิคิดอ๋อ มันมี stige ขึ้นไปหั้น
มีบันได
มีบันไดขึ้นไปหั้นเราขึ้นไปเนาะอือๆๆ
ผู้ใดเป็นคนบอก
เอ้าหมดซุคนเห็นเขาหมดซุคนเบิ่ง เราเห็นจั่งซี้หมดซุคนเบิ่งหมดซุมาติเบิ่งเอเว่นเอเว่นเบิ่งมีกแล้วก็มีกเบิ่งเอหมดซุคนเบิ่ง
เอ้าคือมีอยู่3คน
Hverandre แปลว่าหยัง
เดี๋ยวเบิ่งหน้ากัน
หมดซุคนเหลียวเบิ่งหน้ากันแม่นบ่เราก็ขึ้นไปเราบ่ต้องเว้าอิหยังเลย แต่ว่ามีผู้หนึ่งต้องอยู่ข้างล่างถ่ายรูป
ผู้ใดอยู่เอยบินเอยดินไอดิน
เอเดน ครับ
จังได๋คือกล้าไปหาเฮ็ดจั่งซั้นลูก
สนุก
จักโมงแล้ววะอยู่เมืองไทย อยากไลฟ์สดบ่5นาที
บ่มัน klokken 4 om natten
อ๋อมื้ออื่นวันเสาร์ เอามือออกจากหน้าน้องก็ดูลูกแม่เบิ่งหน้าน้องก็ดู หน้าน้องใหญ่กว่าหน้ามาร์ตินอีก บ่กินข้าวบ่
ในมื้อนี้ มันเป็นใน
หันหน้ามาดีๆก็ดู บ่เห็นหน้าเลย เงียบหลายนะมาร์ตินเอ้ยไปเบิดมือเบิดมือไปตั้งแต่มื้อใดไปตั้งแต่
Klokken 2.
ทู ตอนนี้เขาก็เท่าใด
10.
จักชั่วโมง
8.
เอา น้องรอแม่ก็ง่วงนอนแล้วแม่ปวดหัว มื้ออื่นเราไปเดินทูเนาะพาน้องไปย่างเนาะ
Nej.
เหนื่อยคักปานใดเดะนี่
Nej อยู่หลาย
อัน Bestemor ก็กลับบ้าน น้องก็นอนแม่เสียน้องไปแปรงฟันได้บ่ล่ะทีนี้แม่ อ้าวยิ้มหวานก็ดูยิ้มหวานมาเสียลง YouTube ให้เบิ่ง <laughs> บ่ได้อยู่ลงหลายมื้อละ
น้องนอน หลับดีดี
เอาผมออกจากหน้าน้องนะลูก โอ้ยโอ้ยหมูน้อยของแม่
มันสิเฮ็ดหยังล่ะมันสิไปหิวน้ำ
เอาน้องมานอนนี่มา เดี๋ยวเอาน้องมานอนนี่ โอ้ ค่อยๆมันจะได้ตุนแท้
แล้ว
ตบดากน้องลูก เอาน้ำให้แม่กินน้ำเด้อลูก
ครับ
เอาน้ำเย็นๆเด้อ